ขายได้แล้ว ไป ดึงโชค ลุงนำไปเลย ไปแล้วนะครับรถเจ้าปอนปอนนะฮะ ตอนนี้ก็จำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีคุณลุงนะครับแกสนใจนะครับซื้อเอาไปใช้งาน บาทมาดะสองทีเต บันมาแคปีแคก็ไทยเป็นครึ่งมาน้อง บาท บาทปีแคตู้ บาทสัก2 เดือน บาท บาทขอบคุณครับ จานชัยรู้จักคนนี้ไหม ไม่ใช่เป็นพี่
อยู่บ้านปราสาทอยู่บ้านปราสาท
แกว่าเป็นญาติพี่น้องจานชาย
นั่นแหละ
แกมาซื้อรถไอ้ปอนปอนไปแล้ว แกมาเห็นแกซื้อเลยแกไม่ต่อสักคำเลยแกต่อคำเดียว
อยู่บ้านปราสาท
ไปไหนนี่
ก็จะไปหาถ่ายคลิปกันแหละ
เอาหมวกนี่ทำไมมีหลายใบแต่อยู่บ้านผมก็มี
ที่สอง
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ โอเคได้เจอกันเดี๋ยวจะนั่งโหลดคลิปก่อน
ลงไปแล้วสองแล้ว5,000
นี่
5,000
ไม่บอกตัวเลข
โอ้ กลัวเขาจะทวง
โอเค
เมื่อวาน ไอ้รับทีนะ ไปหัวกินตามตัวเลย
อันนู้จำเองแหละ รถเจ้าปันปอนนะครับก็ไปแล้วนะครับอย่างที่เจ้าปันปอนบอกนะฮะถ้ามีใครซื้อก็ขายเพราะว่าตอนนี้มีทั้งเวฟ 110i แล้วก็เวฟ 125แล้วก็เวฟ 100หลายคันนะครับตอนนี้ก็ขายเวฟ 100ทิ้งนะฮะ ให้เหลือแต่เวฟ 110i กับเวฟ 125นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ